วันนี้เรามาที่ บ้าน หนองหินนะครับหมู่ที่3ตำบลหนองหินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหินนะครับ มา โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างความเข้มแข็งของครอบครัว และชุมชนให้ยั่งยืนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดย สำนักงานแรงงาน จังหวัดยโสธรนะครับ กิจกรรมหลักก็คือการพัฒนาศักยภาพแรงงาน เพื่อการมีงานทำและ มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ซึ่ง ได้มีการจัดอบรมมาตั้งแต่วันที่ 25 เมษายน จนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนะฮะ สำหรับหลักสูตรที่เรามาดำเนินการที่อบต.หนองหินแห่งนี้นะครับ ก็คือหลักสูตรการตัด ตอนนี้มี2รุ่น ส่วนมากก็จะอบรม2รุ่นคู่กัน รุ่นอีกรุ่นหนึ่งอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว อีกรุ่นหนึ่งก็มาที่นี่ ผมก็ได้มาที่นี่ นะครับ คราวนี้ก็เลย มีโอกาสได้มานะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ โทษของคอมพิวเตอร์นะครับ มีอะไรบ้างพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ทำไมต้องมาพูดเพราะว่า กลัวพี่น้องประชาชนจะเป็นเหยื่อของการเล่นโซเชียล เพื่อลูกหลานเขาเนี่ยมีเฟซบุ๊กมีไลน์นี่ จะ ทำอะไรก็ต้อง คิดก่อนนะครับคิดก่อนโพสต์นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์นี่ คนไม่คิดชีวิตเสี่ยงอย่างนี้ครับ ยิ่งดีเข้าโพสต์ อินเทอร์เน็ตโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นมา เริ่มตั้งแต่การ ตัวคนก็ได้ตัวว่าโอ้บ้านเขาเกิดโรคระบาดโควิดตอนนี้ตายแล้ว10 คนนึงสินะ โพสต์ขึ้น โพสต์ คนเห็นข่าว ครับวันนี้เรา กำลังอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหินนะครับ เป็นหลักสูตรการ ฝึกทักษะอาชีพการตัดผมชายนะครับ ก็ ตอนนี้ วิทยากรนะครับ หรือว่าผู้เข้าอบรมนะครับ หลังจากที่อบรมแล้วนะครับ ก็ได้ สาธิตนะครับ ให้กับหรือว่าเป็นเพื่อนๆก็แล้วกันนะฮะลูกหลานที่มาเข้าอบรมในวันนี้นะครับ ได้ ศึกษานะครับ วิธีการตัดผม ตัดผมชายนะครับ หลังจากที่อบรมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตาก็ กำลัง สาธิตนะครับ การ ตัดผมนะครับ ให้กับผู้เข้า ฝึกอบรมนะครับ หลังจากที่เรียนรู้มาแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทดสอบกันแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะจบหลักสูตรนะครับนำไปประกอบอาชีพ นะครับ ทีนี้ก็ นะครับวิธีการนะครับ ก็ให้ผู้เข้าอบรมนะครับได้ รู้วิธีนะครับ ซึ่งทางแรงงานจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ได้สนับสนุนทั้งอุปกรณ์ ในการฝึกนะครับ วิทยากรรวมถึง เครื่องมือต่างๆนะครับ ในการตัดผมครับ ชื่อว่าจังไหนครับ
เก็บของ
ชื่อว่าจังไหนผู้ตัดผมอยู่นี่นี่
คือกมลพรภาคทองค่ะ อยู่บ้านหนองหินหมู่7ค่ะตำบลหนองหินค่ะ
ครับ ครับเป็นยังไงอบรมแล้ว
อบรมแล้วก็รู้สึกว่าตัดผมได้คล่องค่ะ
ได้ของเนาะแต่ก่อนเคยตัดว่าผมนี่
แต่ก่อนก็เคยตัดให้ลูกอยู่ค่ะตัดก็สะเปะสะปะล่ะค่ะ
อ๋อ
เว้าๆแวงๆบ่ฮู้
อ่า
เรียนกับหมู่หัวขวนว่าซั่น
เออ อ่า
บัดมาตัดแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อได้ความรู้แม่นบ่ครับ รู้จักวาดรู้จักทรงเนาะ ครับอนาคตสิเปิดร้านบ่
คิดว่าอยู่ค่ะ
อ้าวชื่ออะไรครับคนที่ตัดครับ
ชื่อสาธิพัฒน์ดวงนรงค์ค่ะ
ครับ
อยู่หมู่ที่1ค่ะบ้านหนองหินตำบลหนองหินค่ะ
ครับเป็นไงบ้างหลังจากอบรมแล้วครับผม
ก็ได้ทักษะในการจับแบตเตอรี่ได้ค่ะ
ปกติเคยตัดไหม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยจับแบตเตอรี่ไม่เคยจับ ตัดผมใครเลย
ครับ หลังจากที่อบรมแล้วนี่จะนำความรู้ไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ อยากจะมีกิจการเปิดร้านเลย
อ๋อเปิดร้านเลยนะตรงนี้ก็ ต่อไปก็คงจะมีลูกค้านะครับเพราะว่าดู การตัดแล้วก็ ไม่เบานะครับเพิ่งอบรมมานะครับ เป็นไงครับคุณพ่อดีเจได้เข้าอบรมอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับเป็นจังไหนครับมื้อนี้ได้มาอบรมแล้ว
อบรมแล้วครับ มันดีใจที่ว่าได้โครงการมาให้ลูกให้หลานนี่ มาให้ลูกให้หลานผมเป็นอสร
อ๋ออสรเนาะ
ครับผม ให้ลูกให้หลานให้พี่น้องลูกหลานมามีอาชีพ
อืม
นั่นแหละถือว่าเป็นสิ่งที่หมู่บ้านตำบลก็ต้องการนะ
อืม
ที่ชาวบ้านต้องการด้วยการเสริมอาชีพ การดีมาฝากก็สุดยอดเลย
ครับขอคะแนนเราปรบมือให้แรงงานจังหวัดด้วยครับ นำโครงการดีๆมาให้พี่น้องนะครับชาวบ้านหนองหินนะครับ ได้มาฝึกอบรม ทักษะอาชีพการมีงานทำนะครับ ซึ่ง เราก็ได้มีการจัดอบรมแล้วก็วันนี้รอมากเลย เพราะว่า นายแบบของเรานี่ได้ผ่านมาหลายมือมากนะครับ ก่อนที่จะ ไปโชว์ตัวนะครับนี่
เอา ดีสุดทั่วนี่ว่าจะหวานเนี่ย อยู่ในตำบล ผมเป็นอยู่ในตำบลอุทัยพี่น้องสสร ผมก็ว่าดี ผมก็ว่าดี ตำบลอื่นบ่มีเด้ครับ เดี๋ยวโครงการเขามาให้ ดูแลพี่น้องในช่วงจังที่มีอยู่กันหน่อย ถือว่าแรงงานจังหวัดใจถึง ใจถึงใจใหญ่พอ ปกติแล้วผู้ว่าเพิ่นสิบ่อนุมัติ นะครับ ผู้ว่าเพิ่นสิบ่อนุมัติแต่ว่าเนื่องจากว่าพี่น้องเรียกร้องอยากได้โครงการอยากได้งานมาเฮ็ดในช่วงโควิดในช่วงพี่น้อง บ่ได้ไปกรุงเทพ บ่ได้ไปต่างจังหวัด โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่จะ ซอยจุนเจือพวกเฮา หูจักหา ที่แรกอาจจะยากอยู่ หิวกระซ่าเลาะบ้าน คันผู้ได้หิวกระซ่าเลาะบ้านกระเซ้าเลาะบ้านดูดูมีงานเฮ็ดโลด คันที่ยังนั่งอิงติ่งอยู่เฮียนน่ะบ่ได้เฮ็ดคือเก่า หาผลงานซะก่อนหางานให้เจ้าของซะก่อนสร้างผลงานให้กับเจ้าของซะก่อนครั้งแรกนะ หิวกระซ่าย่างเลาะบ้านใครอยากตัดผมมาเด้อ เอาถือก็เขากับสุดยอดแล้วครับ เอาถือก็เขาหมูเขาเจ้า10 บาท พัดท่ากับมาหาเฮาแล้ว พัดท่ากับมาหาเฮาแล้ว แรกๆนะ เฮาจะฝากไปเอาหลายบาท นะครับ แต่สุดท้ายเฮาก็จะได้ผลงาน มีอาชีพกินไปตลอด งานตัวนี้เงินมาหา งานตัวนี้เงินมาหา นะครับมันไปเรียนไปหาเงินเงินมาหาเฮาดิครับ ตัดผมนี่มันคนมันปงเงาสู่มือผมเฮาปงสู่มือ เพราะฉะนั้นผู้ได้ยึดอาชีพตัวนี้ได้นี่สุดยอด นะครับหรือจะเอาเป็นอาชีพรองก็บ่ผิด เป็นอาชีพรองก็ไม่ผิด นะครับ ส่วนวิชาตัดผมนี่นะ ดีใจน้ำลูกน้ำหลาน ดีใจน้ำแพ้ว ที่ได้เข้ามาศึกษาตัวนี้ อย่าไปมองข้ามนะครับ อย่าไปมองข้าม โอ้ย วิชาตัดผมวิชาที่ต่ำต้อย มองข้าม เมินซะเถอะ
เป็นไงพ่อใหญ่
เป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรี นะครับ